ครับตอนนี้ เราก็มาถึงม.ราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานที่นี่ครับ ทางเข้าประตู2นะครับวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ภายในมหาลัยก็สวยงาม ถนนสวยครับตรงนี้ปกติถ้าเป็นช่วง ฤดูฝนนี่จะเป็นซุ้มอุโมงค์ต้นไม้นะครับ จะสวยงามนะตรงนี้ครับผมเคยลงไปหลายรอบแล้วตรงนี้ มีคนถามด้วยนะว่าตรงนี้คือ ที่ไหน ทำไมสวยจัง ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกุมภานะครับใบไม้ก็จะร่วงครับอุโมงค์ ต้นไม้ก็จะไม่มีนะครับก็จะเป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดา กลับเข้ามานี่ถ้าเลี้ยว ซ้ายก็ไปหอพักนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็ไป สำนักอธิการบดีไปตึก คณะ นิติศาสตร์นะครับ คณะวารสารศาสตร์นะครับคณะเกษตรศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับวิ่งตรงมา ตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านหอประชุมใหม่นะครับอยู่ซ้ายมือนี่ครับมีโรงอาหารที่นี่ด้วยนะครับใต้อาคาร มาถึงวงเวียนนะครับตรงนี้ตึกข้างหน้าเราก็เป็นตึกคณะนิติศาสตร์นะครับ เลี้ยวมาทางนี้ก็จะไปหอสมุดนะครับ ให้ดูรอบๆมหาลัยนะครับ พาขับรถวนดูนะครับ ถ้าตรงไปเราก็ไปหอสมุดไปหอประชุม นี่เลี้ยวมาทางนี้ก็มาทางคณะเกษตรศาสตร์นะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับน่าจะเป็นพันๆไร่นะครับที่นี่ ใหญ่มากครับ ด้านขวามือก็เป็นตึก ของ เกษตรนะครับ อุตสาหกรรมอาหารนะครับน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด ข้างหน้าก็เป็น ศูนย์กีฬาในร่มนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นศูนย์กีฬาในร่ม ถ้าตรงไปก็จะไป หอพักนักศึกษา หอพักภายในมหาลัยนะครับ นี้เราจะออกไปทางประตู2ประตู3นะครับตัวนี้ ตึก ซ้ายมือนี้ก็คือบ้านพักข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่มหาลัยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าด้วยนะครับซ้ายมือข้างหน้านี่ก็ใช่นะครับ แล้วก็ตึกข้างหน้านั่นก็เป็นตึกเก่าเป็นอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่มหาลัยรวมทั้ง อาจารย์นะครับถ้าตรงไปก็ออกประตู2ประตู3นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายมาเพื่อจะไป อาคารหอพัก นักศึกษานะครับวันนี้เราจะไปหอหนึ่งนะครับ เราจะไปดูเครื่องซักผ้านะครับไปซ่อมเครื่องซักผ้านะครับวันนี้ นี่ครับขวามือก็เป็นอาคารหอพักนักศึกษาครับมี3ตึกนะครับ ตึกละ2คูหานะครับ ซ้ายมือก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหารกลางนะครับ เราก็มาถึง หอหนึ่งนะครับในหอพักหนึ่งนะครับ หอพัก ทะเลแก้วนิเวศนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานที่หอหนึ่งหอนี้แหละครับ ครับตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ตึก ซ้ายและขวามือนี้ก็คือตึกหอหนึ่งกับหอสองนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับเราจะออกทางประตู3นะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นโรงอาหารและเป็นร้านมินิมาร์ทนะครับอยู่ด้านล่าง ข้างบนก็จะเป็น ศูนย์อาหารกลางนะครับตัวนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ เราก็ตรงออกไปเลยนะครับออกประตู3ถ่ายภาพสวยๆ ภายในมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก มาให้ดูกันเต็มๆครับ เข้ามาภายมหาลัยนี่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่ต้องใส่หมวกกันน็อก 100% นะครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกเข้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ประตู 3 นะครับ ตรงเข้าไปก็เข้าเมืองพิษณุโลกนะครับ แล้วก็จะไป ถึงม.ราชภัฏที่ส่วน ข้างในเมืองด้วยนะครับตรงถนนเส้นนี้จะถึงกันเลยนะครับ รอบๆนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับที่นี่จะเป็นทุ่งนาทำนาข้าวกันนะครับทำนาปังกันอยู่นะครับ สุดลูกหูลูกตาทีเดียวครับนาข้าว เส้นนี้ส่วนมากเป็นเส้นที่หลักที่จะเข้าเมืองนะครับเพราะว่าใกล้ที่สุดก็คือเส้นนี้นะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เราเข้าเมืองแล้วก็จะไปทำงานต่ออีกที่นะครับ หนึ่งวันเราก็จะทำงานวิ่งทำงานแบบนี้นะครับ ดูแลลูกค้า ดูแลเครื่องของลูกค้าดูแลเครื่องของเราเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงคลองชลประทานแล้วนะครับ ถ้าตรงไปก็เข้าเมืองนะครับ แต่นี่เราจะเลี้ยวขวานะครับ ขับ ตามถนนเลียบคลองชลประทานเลยนะครับ วิวก็สวยเลยทีเดียวครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถตรงไปออก แยกเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็ ผ่านไปทางมน.ได้นะครับ เส้นนี้ เป็น เส้นที่คนชอบใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า หลีกเลี่ยงไฟแดง และก็หลีกเลี่ยงรถติดด้วยนะครับ เส้นนี้ คนใช้เยอะนะครับ เส้นนี้ ถนนก็ดีเลยทีเดียวครับ แต่วันนี้เราจะไม่ไปมอนเรศวรนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าเมือง อีกทางหนึ่งเพื่อจะไปทำงาน ที่ อบต.วัดจันทร์นะครับ นี่ครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายข้ามคลองตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็ไปแยกเอ็กซเรย์นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อข้ามคลอง ไป สู่ถนนสิงหวัฒน์ เส้น 117 พิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ นี่เป็นทางลัดนะครับ ข้ามคลองชลประทานมานะครับ ตัวนี้ก็อยู่โซนในเมืองนะครับ ไม่ใช่บ้านนอกนะครับนี่ แต่ถ่ายวิว โซน ที่ไม่มีตึกอาคารให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ถนนใหญ่แล้วนะครับ ถนนหมายเลข117ถนนสิงหวัฒน์นะครับ ถ้าเราไปยูเทิร์นเราก็จะไปนครสวรรค์ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ตรงไปก็เข้าเมืองนะครับไปสี่แยกบ้านคลองนะครับ แต่ที่นี้ วันนี้เราจะไป อยู่ไม่ยูเทิร์นนะครับจะตัดเลี้ยวเข้าซอยเพื่อจะไปฝั่งอบต.วัดจันทร์นะครับ เราก็จะ เลี้ยวเข้าซอยฝั่งโน้นเลยครับด้านหน้านะครับ เพื่อจะลัดไปถนนเลียบแม่น้ำน่านนะครับซอยนี้ครับ เพื่อจะไป ทำงานอีกที่หนึ่งแถวอบต.วัดจันทร์นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะพยายามลงคลิป ที่เป็นคลิปวิดีโอยาวๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงข้างหน้าเรานี่ก็เป็นแม่น้ำน่านนะครับ เราก็ใช้ถนนเลียบแม่น้ำน่านเพื่อจะไป จุดมุ่งหมาย จุดที่2ของวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ